ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอส จี นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่อบิสได้ทำการรีใหม่แล้วนะครับผมเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับในส่วนของเมื่อดาวบรรจบตรงนี้นี่เอง นะครับผม ซึ่งก็เป็น สองจุดหก นี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับผม อ่านะฮะ นี่ครับนะฮะมีกิจกรรมเยอะมากนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเล่นอบิสกันดีกว่านะครับผม ชั้นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมรอบนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนแค่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับในแพทช์ สองจุดหก นี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่เก้ากันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะทำแยกไปนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมมอนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ พวกจอมเวทเนี่ยนะครับให้ตีไปก่อนนะครับผมก็ห้องสองนะครับ ปาตัวรวบไปก็ดีนะครับเดี๋ยวเอาสุโคตไว้ห้องล่างละกันนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้พรแห่งจันทรานะครับอ่าชีสไอมูนเนี่ยนะครับผมเมื่อการโจมตีปกติ อ่าโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้เกิดอ่า Mark of Ending ให้กับศัตรูเนี่ยนะครับผมซึ่งหลังจาก ผ่านไปสิบวินาทีเนี่ยไอ้ mark ตัวนี้จะระเบิดออกสร้างเป็น damage กายภาพนะฮะสีขาวๆตัวนี้นะครับถามว่าช่วยอะไรได้นะครับช่วย เราโจมตี นั่นเองนะครับผมเหมือนกับเป็น damage แยกออกมาที่ช่วยเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับอ่าแล้วก็เมื่อการโจมตีปกติของตัวละครนะครับอ่าโจมตีถูกศัตรูที่ติด mark อยู่เนี่ยนะครับผมมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ไปด้วย นะครับผมซึ่งไม่ เขาไม่ได้บอกระยะเวลาในการเกิดตัวนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเกิดได้มากสุดกี่ขั้นนะครับผมซ้อนทับได้มากสุดเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็น damage เพิ่มเติมกันละกันนะครับเดี๋ยวไปดู ทีมที่เราจะใช้กันเลยนะครับรอบนี้ผมจะเอา ซึ่งมันขายทัดลมรอบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวสีดาวไปหมดเลยนะครับผมทีมแรกก็จะเป็น ลูมีนนะครับอ่าบาบาร่านะ ฟิตนะครับแล้วก็เปยโต้นะครับผม อ่าทีมแรกนะครับส่วนทีมสองนะครับผมก็จะเป็นโรซาเรียนะครับ ซูโคสชงหยุนแล้วก็สิงชิวนะครับถามว่าตีนี้ใครฮิวครับสิงชิวฮิว ครับผมนะฮะ ว่าแล้วก็ไปกันดีกว่านะครับ จริงๆไอ้ตีสองนี่ก็ไม่ต้อง มีฮิวแล้วนะเพราะมัน แช่แข็งศัตรูได้แล้วโอเคนะครับมา buff การ์ดนะครับก็เลือกเป็น อันที่หนึ่งหรือว่าอันที่สองก็ได้นะครับ ถ้าที่นะครับก็เลือกอันแรกไปดีกว่ามันเพราะมัน stack ได้นะครับ อ่ะนะครับ แปะอันนี้ไซมอนก่อนนะฮะ
風と共に去れ。
เข้ามานะครับบาบาร่ามานะครับไม่ต้องกดอันนี้บาบาร่านะครับเปิดโต้มานะครับ เดี๋ยวเวลามันโดนแช่นะครับจะยุ่งนะฮะ ตีไปเลยนะฮะ เนี่ยสายฟ้าของเปโต้เนี่ยมันก็ทำการจะชิ่งนะครับ ใส่ศัตรูเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็
黒き翼
เรียกนกมาอีกทีนึงนะครับ
周囲を切り裂
เคาน์เตอร์ไปนะครับเพื่อเก็บพลังงานให้เปโต้นี่เองนะฮะ สลับบาบาร่าอีกทีนึงนะฮะ ลูมีนะฮะ อันติไปนะครับ เปโต้มานะครับ อ่าเคาน์เตอร์ไปนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยโดนแชร์นิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ไปตีจอมเวทก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับ โอเค ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเก็บ เอ่ออันติไว้ด้วยห้องหน้านะครับ
答えなさい。
เคาน์เตอร์ได้ไหม นะฮะไม่ได้ฮะ อ่ะเรียกตรงมาใหม่นะครับ ติดโล่ไม้นิดหนึ่งนะครับไม่ได้พาทัดไฟมาไม่เป็นไรนะครับผม โอเคตีนี้ก็วางเลยฮะวางจุดก่อนกันแล้วกันครับผม อิชิมาครับปาดเข้าไป ปาดเข้าไปอีกทีหนึ่ง จุดขึ้นมา วางอีกทีหนึ่งฮะ
吸引テスト
สุโคตมานะครับ วางติดสุโคตโรซาเรีย อ่ะโอเคครับ อ่าระหว่างนี้เราก็ไปตีพวกจอมเวทกันก่อนนะครับ ซึ่งปล่อยให้มันดูตรงนั้นเลยฮะ โอเคนะครับ
ろくさんゼロはち式ユニット。
โอเคนะครับติดนิดนึงนะ <laughs> ลอยเลยนะฮะ อ่ะไปต่อกันห้องสองนะครับลูมีนก็ใส่เป็นดาบ Feathering Design อยู่นะครับเป็นดาบที่แจกในแปะของอาบิโดนี่เองนะครับผม แปะสายฟ้าจากตู้ก่อนนะครับ แล้วก็กระจายธาตุนะครับผม เอาประมานะครับ
元気出してよ。
อ่ะเปิดโต๊ะมานะครับ แล้วก็เรียกนกมานะครับ
断罪の名において。風神。
อ่ะเคาน์เตอร์ไปนะครับ โอเคนะครับ กระจายธาตุไปนะครับลูมีนี่ใส่สีลมอยู่นะครับมันก็จะ กระจายธาตุให้ทีมได้ด้วยนะครับ
黒
ต้องมานะครับ
し、え
ครับเคาน์เตอร์ไป ไม่เป็นไรนะครับเปิดเกาะก็ เอาลูมินกระแทกมันไปเลยนะครับเรามีเกาะเปิดโต้อยู่ น่าจะไม่ตายง่ายๆหรอก
姿を見せよ。
เคาน์เตอร์ไปครับ ประมาณนี้นะครับผม มอนมันไม่ก็ถึกนะครับมันเวลน้อยอยู่ นะวางจุดยุนนะครับ ทุกคนมาครับทีนึงฮะดึงขึ้นมา อ่ะวางจุดยุนนะครับ วางตรงนี้ใหม่ฮะ วางตรงกลางแบบแต่มอนมันเกิดตรงนี้ พุ่งมานะครับ ทุกคนกระจายธาตุ
式モジュール
รบเข้ามาฮะ
ろくさんゼロはち式ユ
วางจุดยุนไปเลยนะครับ ตัวเรียมานะครับ ปาดได้ไปนะครับ ตัวเรียมานะครับ รวบเข้ามานะครับ วางโรเซเลียนะครับ ยิงชิวมาครับปาดเข้าไปทีหนึ่ง ปาดอีกทีหนึ่ง ส่วนมาไหมไม่มาไม่เป็นไรครับ นะไปต่อกัน ครั้งนี้ก็เลือกเป็นความชำนาญธาตุนะครับ โอเคนะครับ เคาน์เตอร์ก่อนทีนึงนะครับ ลูมินกระจายธาตุ บาบาร่ามา ไปโต้มาครับ
断罪の名において。
นี่เราเตรียมแพงไปเลยนะครับ ตีเข้าไปนะครับ โอเคนะครับตัวโน้นต่อนะครับ ขึ้นมานะครับ กระจายธาตุนะฮะ รอเคาน์เตอร์นะฮะ เคาน์เตอร์ไป ต่อไปมาฮะ สลับมาฟิตนะฮะ เรียกน้องนะครับ ลูมินมาอติ โอเคลองพื้นน้ำแข็งนะมันลดเลือดนะครับ นะครับเพียงวางช่วงอยู่นะฮะ ซูขึ้นมาครับยกขึ้นมา ปาดทีก็ไปแปะน้ำทีหนึ่งฮะแช่ ย้ายหลุดนะฮะฟังโดยเฉลี่ยครับผม พิดีมานะครับ โอเคนะครับผม วางช่วงหยุดใหม่นะครับ อันติมา ชูโพสมาฮะ รวบได้ไหม อันติครับ วางโดยเฉลี่ย เอ็มจีมาแปะน้ำครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตีแช่แข็งก็จะเล่นง่ายหน่อยครับผมแต่ว่ามันจะ damage มันจะน้อยนะต้องเอาพวกลมมากระจายธาตุที่มันแรงขึ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับชั้นที่เก้าเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่สิบเลยสำหรับชั้นที่เก้าสวัสดีครับ